พี เอ็น พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโคกระบือ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงน้ำนม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสบู่สุคนครับ มือนี้กับสนทนาเป็นภาษาอีสานครับ ส่งมอบดวงใจซะแล้วครับมือนี้ ครับเสี่ยโย่งครับตัวนี้นี่ซื้อว่าจังเด็กกว่าครับ
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้ารวยพันล้านครับ
เจ้ารวยพันล้าน
แม่นครับรวยพันล้านนี่เป็นลูก ไอ้ ไอ้เก้าแสนครับเก้าแสนนี่ สายาพ่อเพิ่นนี่คือว่าไอ้ขาขาสอนซุ่งครับ
ครับผม
ครับควายออกจากอุทัยท่านี่ครับเนี่ยตัวนี้
โอ้มาจากอุทัยเลย
ครับผม แม่นครับนำเขามาจากอุทัยเลยครับ
พี่น้องเขาเอื้อนเจ้าเขาใหญ่เนาะ
ครับสายาเพิ่นกะเอื้อนกันกับว่าเจ้าเขาใหญ่ครับ เขาเพิ่นนี่อยู่หน้าแปดกว่าหน้าเก้านี่แหละครับ
เขาใหญ่สมซื้ออีหลีเด้
ครับ กระบาลเขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ครับ ครับ
เจ้าเขาใหญ่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
สองปีจะเข้าแปดเดือนครับประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับสองปีจะเข้าแปดเดือนแต่ว่าเขานี่โอ้โห
ครับ
เกินตัวแปดนิ้วกว่าแล้ว
แปดนิ้วกว่าครับตัวนี้แปดนิ้วกว่าจะเข้าเก้านิ้วแล้วล่ะ คิดว่าก็ ก็เป็นควายที่มีกระดูกแข้งขาใหญ่ลำเขาใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ครับ
มื้อนี้นี่ ย้ายค่ายไปใดครับนี่
มื่อนี้ได้ย้ายค่ายไปอยู่ ซับ สุริยันฟาร์มครับอยู่ ในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม ค่าสินสอดเท่าไหร่เนาะครับ
ค่าสินสอดก็ หนึ่งจุดสามครับ
หนึ่งกิโลสามขีด
ครับผม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ด้วยเราก่อพันธุกรรมเราเป็นอุทัยเรียบร้อยครับผม
ครับอุทัยเรียบร้อยเลยครับ
กระดูกโครงสร้างแข้งขา
ครับแข้งขาใหญ่ครับกระบาลเขาใหญ่ครับ
ถ้าเอามาปรับโครงสร้างกับควายอีสานบ้านเฮาเนาะเสียยงเนาะ
ก็ถือว่าในความคิดผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยไฟอีสานเนี่ยกับแม่บ่ค่อยใหญ่ปานใดจังซี่นะครับ ร้อยสี่สิบกว่าๆครับ
ครับผม
แล้วก็มาได้ควายอุทัยที่มีโครงสร้างใหญ่กระดูกเขาใหญ่จังซี่นะครับกระบาลเขาใหญ่
อืม
ครับโครงสร้างใหญ่นี่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ
ครับผม มาใส่กับกระดูกปรับโครงสร้างปรับวงเขาเพราะว่าควายอีสานก็ที่เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับ แม่นครับควายอีสานจะเป็นควายงามเป็นควายเจ้าเนื้อจังซี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็เอาควายพันธุกรรมเพิ่นมาจากอุทัยจังซี่ครับมาปรับโครงสร้าง
ครับผม
กระดูกใหญ่ กระบาลเขาใหญ่จังซี่แหละครับ
เจ้าเขาใหญ่มาอยู่กับเสี่ยโยงโดนไปครับนี่
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า
ครับประมาณสองเดือนกว่าครับ
โอ้ กะกะว่าสิเอา
ก็นำเขามาคือกันก็นำเขามาคือกันครับ
กะว่าสิเอามาพัฒนาควายในฟาร์ม
แม่นครับที่แรกว่าก็เสมาควายสายครับ ของเงินดีจังซี่นะครับ
ครับผม
ครับ ครับที่แม่ในฟาร์มเฮาว่าเออแม่ใดเป็นตาไซตัวนี้จังซี่นะครับว่าสิเอามาพัฒนา
ครับ
พอดีพี่ชายเพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เลยขอแบ่งนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
พี่ชายมาพ่อมาเห็น ขัดกันบ่ได้เด้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> โอ้แสดงว่ามักคือกัน โอ้แต่ว่าผมมักเขานี่
ครับ
อัศจรรย์เลยเด้อขันว่าเลี้ยงเขานี่
ผมว่าเป็นควายที่ให้ เขาใหญ่ให้ แข้งขาใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม คือถ้าควายควายแม่เขาแคบๆจังสิเนาะ
ครับ
ปรับหนาเขานี่ เป็นอย่างที่สุดยอดมากอะ ลำตัวกันยาวดีสมัยเนาะเสียยง
ครับลำตัวยาวครับต้น
โอ้โห ขานี่เบิ่มเลยครับขา
ครับ
ปานท่อนซุ้งพุ่นละ
ครับพ่อเพิ่นกับสายาไอ้เก้าแสนก็คือว่าพ่อเพิ่นกับสายาไอ้ขาสั้นสูงครับ
โอ้
ขาใหญ่กับบ้านเขาใหญ่ครับ
แสดงเพิ่นเพิ่นได้พอมากเนาะเสียยงเนาะ
ได้พ่อมากครับตัวนี้
อืม ถือว่าเป็นควายอุทัยที่มีจุดแต้มอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ
แม่นครับก็ได้
สำหรับตัวนี้
เป็น ควายไทยเลยครับตาแต้มจ้ำจ้ำเลยนะ
ตัดสินใจโดนบ่ครับนี่ก็สิแบ่งให้พี่น้องเขานี่
คือเพิ่นกะ เพิ่นก็มาเห็นเลยครับมาเห็นเพิ่นก็ขอจีบเลยครับจีบปุ๊บก็คุยกันตอนกลางคืนก็จบกลางคืนเลยครับ
ครับผม แล้ว สายปูย่าตายายนี่เป็นตัวใดเนี่ยครับนี่
ปู่ย่าเพิ่นนี่ สายแม่นี่แม่แม่เพิ่นเนี่ยเป็นดาวดาวประกาย ดาวประกายสูงร้อยห้าสิบสอง แม่เพิ่นนี่เป็นสายท้องสุกครับ
โอ้
บ้านนี้สายพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นเนี่ยเป็นไอ้เก้าแสน
ครับ
เก้าแสนเนี่ยสายยาเพิ่นขาตอนสูง
ครับ
เป็นลูกจมูกกับมุนพัน ที่ที่ที่ไล่สายมานะครับตามที่เพิ่นตามที่ผมไปซื้อน้ำเพิ่นมาเพิ่นบอกให้ฟังแล้วก็มี
ครับ
มีประวัติมาให้นะครับมีข้อมูลมาให้จังซี่นะครับก็บอกไปตามที่เฮาได้ข้อมูลมากับ
ครับ
เจ้าที่เพิ่นที่เฮาไปซื้อน้ำเพิ่นมาจังซี่นะครับ
ครับโอ้ก็เรียกว่าถ้าสายนี่โอ้โหหายห่วงเลยครับ
ครับก็ถือว่าไล่สายได้โทรหาทั้งอุทัยเพิ่นก็ว่าเมียนอยู่ออกจากนี่จากนี่เพิ่นก็ไล่ได้เพิ่นก็ถือว่าข้อมูลตรงกันอยู่ครับ
ถือว่าพันธุกรรมนี้ชัดเจนมากๆเลยครับ
ครับ
ชัดเจนสุดๆครับสำหรับพันธุกรรม
ก็เดี๋ยวติดตามตอนส่งมอบอีกทีนึงครับ
ครับผมเดี๋ยวไป
ครับ
บรรยากาศส่งมอบครับตอนแรกครับผมครับผมวันนี้เราอยู่กับเฮียเกมครับเจ้าของใหม่ เจ้าของเจ้าเขาใหญ่ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตไปที่ ความรู้สึกครับตัดสินใจครั้งแรกนี่ตัดสินใจยังไงครับ
อ่าคือเห็นแล้วชอบเลยครับชอบในหน้ากระดานเขา โครงสร้างขาแล้วก็เล็บเขาที่ชัดเจนมากใหญ่ แบบที่ เห็นควายน้อยตัวครับที่มีในจุดจุดนี้
เรียกว่าหน้าเขานี่โอ้โหเด่นจริงๆครับผม
ฮะ
เด่นสุดๆเลยครับ คือวันแรกก็ตัดสินใจแล้วก็ ตัดสินใจ รับไปอยู่ด้วยเลยใช่ไหมครับในวันแรกเลย
อ่าใช่ครับประมาณสักตัดสินใจอยู่ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับประมาณนี้
โอ้โห
ครับผม
สามถึงสี่ชั่วโมง ด้วยความที่เราชอบแล้วก็มองเห็นอนาคตของเขาแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจครับผม คือในอนาคตนี่มองว่าเจ้าเขาใหญ่ของเรานี่จะตอบโจทย์พี่น้องเราในด้านไหนบ้างครับผม
ในด้านของการปรับโครงสร้างนะครับแล้วก็ด้านเล็บกะลานะฮะแล้วก็เขาที่ใหญ่โตแล้วก็ ช่วงขาที่ใหญ่มากๆครับ
ครับผม
ฮะ
คือถ้าปรับกับแม่บ้านๆแม่อีสานด้วยความที่ว่าแม่อีสานนี่จะเป็นสายเนื้อหนังนะครับผมมาใส่กับโครงสร้างใหญ่ๆของสายอุทัยแล้วก็อัดแน่นด้วยพันธุกรรมครับควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยถือว่าน่าจะตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรเราโอ้โหเรียกว่าพัฒนาควายไปอีก
ใช่ครับ
ให้ใหญ่โตแล้วก็สวยงามไปอีกนะครับ
ครับผม
ครับเฮียครับ สำหรับพิกัดฟาร์มใหม่นี่อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองม่วงครับตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเลยครับถ้าเดินทางมาง่ายๆก็เยื้องๆบิ๊กซีร้อยเอ็ดนะเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าข้างปั๊มพีทีนะครับเข้าไปวัดที่สองจากปากซอยแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งจะชนหน้าฟาร์มเลยครับตรงนั้น
ครับ ครับผม
นะครับเบอร์โทรมีครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้าครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับเฮียเกมเป็นอย่างสูงครับที่ ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับ บอย ทีซี ส่องโลกครับแล้วก็ถือว่าจะเอาพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่ครับไปพัฒนาควายในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณเฮียเกมเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับมันจะเป็นยุคของเจ้าเหรอเด้อเด้อ
เจ้าเขาใหญ่ครับ ค่าตัว
โอเค
หนึ่งจุดสาม ล้านบาทครับ
ถ่ายรูปครับมา
ยงฟาร์มสู่ทรัพย์สุริยันฟาร์มครับ ก็ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่มีพันธุกรรมถือว่าชัดเจนมากๆครับ หน้าตาวงเขา อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมกระดูกแข้งขาใหญ่เขาใหญ่หูใหญ่ครับพี่น้องเขามา
เขานี่นาแปดกว่าครับจะเข้านาเก้าแล้ว
เขาใหญ่ดี
แม่นครับ
ท่านสมัย
ครับผมว่ามันเปิดดีผมว่าในเมืองเลยกับสีมีของเพื่อนแหละตัวเดียวนี่แหละ
ควายไทยครับมาร่วมแสดงยิน
ที่เห็นอยู่นี่ ครับถ่ายเลยครับถ่ายเลยเดี๋ยวผมดึงควายออกให้เดี๋ยวผมบ้วนเขาไหม
ก็มาครับนานุ่งเชิญยิ้ม
ครับเขาเขาแต่งภาพไปเลยครับแต่งภาพไปเลย เดี๋ยว บอเดี๋ยวผมจะเอาเขานี่ครับ
ข้างหลังครับ
ครับนะ อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่